สวัสดีครับ EP นี้เรามาคุยเรื่องสิ่งที่คนรุ่นใหม่ต้องเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตนะครับ ข้อ 1 การกระทำในวันนี้จะย้อนกลับมาสร้างผลลัพธ์ในอีกหลายปีข้างหน้า มันจะเป็นแบบนั้นแน่นอน อย่าหลอกตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยแก้ไขทีหลังก็ได้ สิ่งที่ใครก็ตามทำในวันนี้เป็นเหมือนกับการปลูกเมล็ดพันธุ์มากมายหลายชนิดลงไปในดินนะครับ บางครั้งคุณอาจจะไม่ได้คิดหรือว่ารู้ด้วยซ้ำว่ากำลังปลูกอะไร คุณก็รู้สึกว่ามันไม่สำคัญ แต่ว่าเมล็ดเล็กๆเหล่านั้นมันมีพลังที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นอะไรบางอย่างที่ส่งผลกับชีวิตของคุณไปนานแสนนาน บางครั้งก็ส่งผลต่อชีวิตของคุณทั้งชีวิตเลยนะครับ ถ้าวันนี้คุณปลูกเมล็ดพันธุ์ที่ดี อย่างเช่นการสร้างวินัย การเรียนรู้ทักษะใหม่อยู่เสมอ การดูแลรักษาสุขภาพ และการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้ เมล็ดเหล่านี้ก็จะค่อยๆงอกเงยขึ้นเป็นต้นไม้ใหญ่ ให้ร่มเงาและเป็นผลไม้ที่คุณจะเก็บเกี่ยวไปได้ตลอดในอนาคตนะครับ ในทางกลับกันถ้าคุณปลูกเมล็ดพันธุ์ที่เป็นพิษ อย่างเช่นการใช้จ่ายเกินตัว การละเลยสุขภาพของตัวเอง การคบหากับผู้คนที่เป็นพิษ หรือว่าการตัดสินใจผิดซ้ำๆ สิ่งเหล่านี้มันก็จะเติบโตอยู่ในตัวคุณเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าแทนที่มันจะให้ร่มเงา มันก็กลับกลายเป็นวัชพืชที่มีรากลึก แล้วก็แผ่ขยายไปไกล เติบโตอย่างรวดเร็ว ค่อยๆกัดกินพื้นที่ในชีวิตของคุณ จนวันหนึ่งคุณอาจจะไม่มีที่เหลือให้สิ่งดีงามในชีวิตได้เติบโตอีกต่อไปนะครับ และสิ่งที่น่ากลัวก็คือในตอนแรกคุณแทบจะไม่รู้สึกถึงผลกระทบเลยนะครับ เพราะว่าเมล็ดมันยังเล็กมาก แล้วก็มองไม่เห็นว่ามันคือเมล็ดอะไร ดินก็ยังดูปกติ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งที่คุณปลูกก็จะเผยตัวตนที่แท้จริงของมันออกมา และคุณก็จะต้องอยู่กับผลลัพธ์นั้น ไม่ว่าคุณจะชอบมันหรือไม่ก็ตามนะครับ ดังนั้นถามตัวเองให้ชัดทุกวันว่าวันนี้เรากำลังปลูกเมล็ดอะไรอยู่ เพราะว่าไม่ว่ามันจะเป็นเมล็ดแห่งคุณค่า หรือเมล็ดแห่งความพังพินาศ มันก็จะเติบโตขึ้นมาเสมอ และอนาคตของคุณก็จะเป็นภาพสะท้อนของสิ่งที่คุณลงมือปลูกในวันนี้นะครับ ปัญหาคือคนส่วนใหญ่โดยเฉพาะในวัยที่รู้สึกว่ายังมีเวลาเหลือเฟือ มักจะคิดว่าผลลัพธ์ในอนาคตยังอยู่อีกไกล และไม่เชื่อมโยงว่าพฤติกรรมเล็กๆในวันนี้เป็นตัวสร้างมันขึ้นมา แต่ต้องบอกกันตรงๆ แล้วก็ยืนยันนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และมันจะกลับมาแรงกว่าที่คุณคาดคิดนะครับ ถ้าตอนนี้คุณใช้ชีวิตด้วยการผัดวันประกันพรุ่ง คุณไม่ดูแลสุขภาพ คุณสร้างหนี้ที่ไม่จำเป็น หรือว่าทำอะไรที่คุณรู้ลึกๆว่าไม่ถูกต้อง ผลเหล่านี้ก็อาจจะรอคุณอยู่ข้างหน้า เหมือนกับใบแจ้งหนี้ที่ไม่มีใครบอกกำหนดชำระว่าถึงวันชำระวันไหน แต่ว่าเมื่อถึงเวลามันจะกลับมาเรียกเก็บพร้อมทั้งดอกเบี้ย ใบแจ้งหนี้ชีวิตบางใบนั้น ดอกเบี้ยมันเรียกเก็บโหดเกินกว่าที่จะคาดคิดได้นะครับ สิ่งที่คุณควรทำในตอนนี้ก็คือซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับ หยุดโกหกตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวค่อยแก้ไข หรือว่าคงไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าทุกการกระทำในวันนี้กำลังเขียนบทต่อไปของชีวิตคุณอยู่ตลอดเวลานะครับ ข้อ 2 ลบ TikTok Instagram Facebook และโซเชียลมีเดียที่เต็มไปด้วยดราม่า ถ้าคุณไม่ได้ใช้มันเพื่อโปรโมทหรือว่าทำธุรกิจที่มีจริยธรรมนะครับ โซเชียลมีเดียเป็นเหมือนมีดที่คมกริบ คุณจะใช้มันทำอาหารเลิศรสหรือว่าใช้มันทำร้ายตัวเองก็ได้ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับวิธีที่คุณใช้มัน แต่ว่าปัญหาก็คือคนส่วนใหญ่ที่เล่นโซเชียลมีเดียไม่รู้ตัวว่ากำลังถูกใช้มากกว่าที่จะเป็นผู้ใช้ คุณอาจจะคิดว่าคุณกำลังเลื่อนหน้าจอเพียงเพื่อผ่อนคลายหรือว่าพักผ่อน แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วทุกการปัดหน้าจอมันคือการให้เวลาชีวิตของคุณนั้น ไหลออกไปโดยที่ไม่ได้อะไรกลับมา และสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือ คุณกำลังยอมให้ความคิด ให้ความเชื่อและให้อารมณ์ของคุณถูกป้อน ด้วยสิ่งที่อาจจะเป็นเพียงความดราม่าหรือว่าเรื่องปลอมๆที่ไม่มีประโยชน์ต่อชีวิตของคุณจริงๆเป็นสาระแก่นสารอะไรเลยนะครับ โซเชียลมีเดียนั้นเต็มไปด้วยดราม่าเปรียบเสมือนน้ำหวานที่อร่อย แต่ว่ามันกัดกร่อนกระดูกและก็ฟัน มันให้ความรู้สึกดีชั่วคราว แต่ว่าสะสมผลร้ายในระยะยาว ถ้าคุณไม่ได้ใช้มันเพื่อสร้างคุณค่าอย่างเช่นการทำคอนเทนต์เพื่อธุรกิจที่ซื่อสัตย์และมีจริยธรรม คุณอาจจะต้องพิจารณาจริงๆว่ามันควรจะมีอยู่ในชีวิตของคุณหรือไม่นะครับ ถ้าคุณลองท้าทายตัวเองให้ปิดหรือว่าหยุดเล่นสัก 30 วัน คุณจะพบว่าจิตใจของคุณนั้นนิ่งขึ้น มีสมาธิมากขึ้น และเริ่มได้ยินเสียงความคิดของตัวเองชัดเจนขึ้นนะครับ ข้อ 3 คำพูดสามารถพาคุณไปสู่เส้นทางแห่งนรก ส่วนการกระทำจะทำให้คุณเห็นไฟที่รออยู่ในชีวิต คำพูดมีพลัง และก็เป็นพลังที่สามารถทำร้ายได้รุนแรงไม่แพ้กับอาวุธใดๆนะครับ ถ้าคุณใช้คำพูดแบบผิดที่ผิดเวลา มันก็สามารถที่จะทำลายความสัมพันธ์ ทำลายชื่อเสียง หรือแม้แต่ทำลายอนาคตของคุณได้ภายในเสี้ยววินาที ถ้าคำพูดเป็นเหมือนกับบัตรผ่าน การกระทำก็เป็นเหมือนกับเส้นทางจริงๆที่คุณต้องเดิน ถ้าคุณเลือกเดินเส้นทางผิด มันก็จะพาคุณไปเจอกับไฟที่รออยู่ ซึ่งบางครั้งมันเจ็บปวดกว่าที่คุณคาดคิดเอาไว้มาก ตัวอย่างง่ายๆ คือคุณอาจจะพูดโกหกเล็กน้อยเพื่อเอาตัวรอดในสถานการณ์หนึ่ง แต่มันจะบังคับให้คุณต้องทำการกระทำอื่นๆ เพื่อที่จะปกปิดการโกหกนั้น จนมันกลายเป็นวงจรหรือว่าห่วงโซ่ของการตัดสินใจผิดพลาดซ้ำๆ เหมือนคนที่ก้าวพลาดบนบันไดขั้นหนึ่ง แล้วก็ต้องวิ่งลงเพื่อไม่ให้ร่างกายล้ม แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องกระแทกกับพื้นอย่างแรงอยู่ดีนะครับ ดังนั้นอย่าใช้คำพูดหรือว่าการกระทำแบบประมาท จงให้ความสำคัญกับความจริง ความรับผิดชอบและการกระทำที่ถูกต้อง แม้ว่ามันจะยากกว่าในระยะสั้นนะครับ แต่ว่ามันก็จะพาคุณเดินออกจากเส้นทางที่มีไฟร้อนรอคุณอยู่ และเข้าสู่เส้นทางที่มั่นคงปลอดภัย และได้ภาคภูมิใจในตัวเองในระยะยาวนะครับ ข้อ 4 การแต่งงานกับคู่รักนั้นไม่สำคัญเท่ากับการแต่งงานกับตัวเองเสียก่อน จากนั้นจึงค่อยหาคนที่มาเติมเต็มสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว หลายคนใช้เวลาชีวิตไปมหาศาลเพื่อตามหาคนที่ใช่ แต่ก็ลืมถามตัวเองว่าเราใช่สำหรับตัวเราเองหรือยัง การแต่งงานกับตัวเองหมายถึงการยอมรับตัวเองอย่างลึกซึ้ง รู้จักคุณค่า รู้จักความฝัน รู้ข้อดี รู้ข้อเสีย และก็อยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุข โดยไม่ต้องรอให้ใครมาช่วยเติมเต็มช่องว่างในจิตใจ ชีวิตทุกคนควรจะเริ่มจากตรงนี้ก่อน และเป็นกฎที่ห้ามฝ่าฝืนอย่างเด็ดขาดนะครับ ถ้าคุณยังไม่เคยรู้จักหรือว่ารักตัวเองได้อย่างแท้จริง การหาคู่ชีวิตก็เหมือนกับการพยายามสร้างตึกสูงบนรากฐานที่ยังไม่มั่นคง คุณอาจจะเจอกับคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีในช่วงแรก แต่ความไม่มั่นคงภายในจะค่อยๆกัดเซาะความสัมพันธ์จนมันพังไปในที่สุดนะครับ เมื่อคุณแต่งงานกับตัวเองได้แล้ว คุณจะไม่ต้องการให้ใครมามอบความสุขให้คุณ เพราะว่าคุณมีมันอยู่แล้ว สิ่งที่คุณต้องการคือใครสักคนที่มาเสริมในสิ่งที่คุณเป็น ไม่ใช่ใครที่ต้องมาซ่อม หรือว่ามาเติมในสิ่งที่คุณขาดนะครับ คุณผู้ฟังที่ฟัง EP นี้อยู่แล้วก็อยากจะได้บทความที่ใช้ทำสคริปต์ของ EP นี้ไปอ่านนะครับที่จะช่วยให้คุณเข้าใจลึกซึ้งขึ้นมากกว่าการฟังเพียงอย่างเดียวก็สามารถที่จะขอไฟล์ PDF เนื้อหาของ EP นี้ไปอ่านได้ฟรีนะครับโดยดูวิธีการขอไฟล์ได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะครับหรือว่าจะสแกน QR Code ที่กำลังเห็นอยู่ตอนนี้และท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจช่องนี้แต่ว่ายังไม่ได้กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็สามารถที่จะกดได้เลยในตอนนี้นะครับ ข้อ 5 สุขภาพสุขภาพสุขภาพท่องคำนี้เอาไว้กีฬาที่ต้องปะทะอาหารแย่ๆการไม่ออกกำลังกายล้วนย้อนกลับมาทำลายคุณในอนาคต ร่างกายของคุณคือบ้านหลังเดียวที่คุณจะอยู่ไปตลอดชีวิตคุณจะไม่มีวันย้ายออกไปได้แต่ว่าหลายคนกลับใช้มันเหมือนกับบ้านเช่าระยะสั้น กินอาหารที่ทำร้ายร่างกายปล่อยให้กล้ามเนื้อเสื่อมสภาพและยอมให้ความเครียดสะสมจนกลายเป็นโรคบางอย่างถ้าคุณเคยเล่นกีฬาที่ปะทะร่างกายหนักๆแบบไม่ดูแลตัวเองหรือว่าเคยใช้ชีวิตด้วยอาหารฟาสต์ฟู้ดแทบจะทุกมื้อโดยไม่เคยให้เวลาร่างกายได้ฟื้นฟูมันอาจจะยังไม่เห็นผลในวันนี้แต่ว่าเชื่อเถอะว่าวันหนึ่งร่างกายก็จะส่งใบแจ้งหนี้มาเรียกเก็บอย่างแน่นอนและก็ส่วนใหญ่ดอกเบี้ยจะแพงมากบางครั้งก็แพงจนหลายคนจ่ายไม่ไหวนะครับการดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องของการดูแลรูปร่างภายนอกแต่ว่ามันคือการลงทุนระยะยาวที่จะทำให้คุณมีพลังมีความชัดเจนทางความคิดและก็สามารถทำสิ่งที่รักไปได้นานขึ้นไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายใหญ่แค่ไหนถ้าสุขภาพของคุณพังทุกอย่างมันก็จบ คุณอาจจะเคยได้ยินมาเป็นร้อยๆครั้งจนเบื่อแต่ถ้าเราจะพูดถึงชีวิตที่ดีในระยะยาวก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องพูดซ้ำอีกครั้งเป็นการย้ำเตือนคุณว่าเริ่มวันนี้ด้วยการออกกำลังกายสม่ำเสมอกินอาหารที่ดีต่อร่างกายแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอเพราะว่านี่คือการลงทุนที่จะไม่มีวันขาดทุนนะครับข้อ 6 ปัญญาจะมาพร้อมกับอายุที่มากขึ้นหรือไม่ก็โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับเราและบางครั้งมันก็มาพร้อมกันจงฟังคนที่ผ่านสนามรบชีวิตมาแล้วและอย่าทำผิดซ้ำอย่างที่พวกเขาเคยทำ ปัญญาไม่ใช่สิ่งที่ได้จากการอ่านหนังสือหรือว่าการเรียนเพียงอย่างเดียวนะครับมันมาจากประสบการณ์จริงด้วยโดยเฉพาะประสบการณ์ที่เจ็บปวดคนที่ผ่านอายุยืนยาวหรือว่าผ่านโศกนาฏกรรมหนักๆในชีวิตมักจะมีบทเรียนที่คมชัดเหมือนมีดและบทเรียนเหล่านั้นบางครั้งก็มีค่ามากกว่าการเรียนทั้งชีวิตในห้องเรียนนะครับคุณไม่จำเป็นต้องตกลงไปในหลุมเดียวกับที่คนอื่นเคยตกเพื่อที่จะได้รู้ว่ามันลึกแล้วก็เจ็บปวดแค่ไหนคุณแค่ฟังเรื่องราวจากคนที่เคยผ่านมันมาแล้วฟังทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวของพวกเขาเพราะว่าบางครั้งความผิดพลาดของคนอื่นคือแผนที่นำทางให้คุณเดินหลบหลุมนั้นได้ทัน แต่การฟังต้องมาพร้อมกับการคัดกรองนะครับเลือกเก็บเฉพาะบทเรียนไม่ใช่เอาความขมขื่นหรือว่าความคิดลบติดตัวมาเพราะว่าเป้าหมายของการฟังก็คือการได้ข้อสรุปที่ทำให้คุณเดินไปข้างหน้าได้อย่างชาญฉลาดไม่ใช่เดินช้าลงเพราะว่าต้องไปแบกรับน้ำหนักอดีตของคนอื่นเอาไว้นะครับ ข้อ 7 วัย 20 คือเวลามากมายที่คุณมีวัย 30 คืออำนาจในการเลือกวัย 40 คือความจริงที่คุณต้องเผชิญอย่าปล่อยให้เวลาและโอกาสนั้นมารวมตัวกันเล่นงานคุณในวัย 50 เพราะว่าถ้าเป็นเช่นนั้นคุณจะลำบาก ในวัย 20 คุณมีเวลาเหมือนมีเงินทุนก้อนโตอยู่ในธนาคาร แต่ว่าคุณอาจจะยังไม่รู้ว่าคุณจะใช้มันอย่างไร ในวัย 30 คุณเริ่มมีอำนาจในการเลือกมากขึ้น คุณตัดสินใจได้มากขึ้นในงาน ในเรื่องการเงิน ในความสัมพันธ์ และในเส้นทางชีวิต แต่ว่าพอถึงวัย 40 ความจริงก็จะเริ่มเคาะประตูทั้งเรื่องสุขภาพ ความมั่นคง และสิ่งที่คุณทำหรือว่าไม่ทำในอดีต ถ้าคุณใช้เวลาและก็โอกาสในวัย 20 ปีถึง 30 ปีไปอย่างสิ้นเปลือง คุณไม่ได้สร้างรากฐานให้มั่นคง พอถึงวัย 50 คุณอาจจะรู้สึกเหมือนถูกทั้งเวลาและโอกาสย้อนกลับมาทวงหนี้พร้อมกัน และเชื่อเถอะว่าหนี้แบบนี้มันใช้คืนได้ยากมาก ดังนั้นอย่าหลงคิดว่ามีเวลาเหลือเฟือในวัยหนุ่มสาว ใช้มันเพื่อสร้างทักษะ เก็บเงิน ลงทุนในตัวเอง และวางรากฐานชีวิตที่ทำให้คุณไม่ต้องกลัววันพรุ่งนี้ ข้อ 8 หมั่นอ่านหนังสือ โดยเฉพาะหนังสือเล่มที่เขียนก่อนปี 1990 เพราะว่านั่นคือภาพของชีวิตก่อนที่ความสับสนวุ่นวายจะเริ่มขึ้น ก่อนโลกดิจิทัล โลกอินเทอร์เน็ต ก่อนยุคโซเชียล ก่อนกระแสข่าวลวงและเต็มไปด้วยการปั่นข้อมูล โลกเคยเคลื่อนไหวช้ากว่านี้ ผู้คนมีเวลาคิด ไตร่ตรอง และก็ใช้เหตุผลได้มากกว่า หนังสือที่เขียนก่อนปี 1990 มักจะเต็มไปด้วยประสบการณ์ตรง ค่านิยมแบบดั้งเดิม และก็มุมมองที่ไม่ได้ถูกปรุงแต่ง หรือว่าสร้างอย่างฉาบฉวย ด้วยเหตุผลทางการตลาด อัลกอริทึม หรือว่า AI การอ่านหนังสือเหล่านี้เหมือนกับการเดินเข้าไปในห้องสมุดของกาลเวลา คุณจะเห็นว่ามนุษย์เคยสื่อสารกันตรงไปตรงมา มีความหมาย และใช้ความจริงเป็นแกนกลาง ต่างจากทุกวันนี้ที่มีการบิดเบือน มีการฉ้อฉลเพื่อผลประโยชน์แบบด่วนๆ และการชักจูงแบบเนียนๆ กลายเป็นเรื่องที่ปกติ มันไม่ใช่ว่าทุกอย่างในอดีตจะดีกว่าปัจจุบันเสมอไปนะครับ แต่ว่าการมองย้อนกลับไปจะช่วยให้คุณเปรียบเทียบได้ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง และคุณเลือกจะใช้ชีวิตอย่างไรท่ามกลางกระแสความบิดเบี้ยวของโลกยุคปัจจุบันนี้นะครับ ข้อ 9 คุณมีสิทธิ์ตั้งคำถามต่ออำนาจโดยเฉพาะการควบคุม แต่จงอย่าสูญเสียความเคารพและศีลธรรม เพราะว่าสามัญสำนึกจะพาคุณรอด อำนาจและการควบคุมไม่ได้มาพร้อมกับความถูกต้องเสมอไป ประวัติศาสตร์เต็มไปด้วยตัวอย่างของคนที่ทำตามคำสั่งโดยไม่ตั้งคำถาม แล้วจบลงด้วยหายนะที่ไม่มีใครอยากจะรับผิดชอบ การกล้าตั้งคำถามต่ออำนาจจึงไม่ใช่การกบฏ แต่เป็นการปกป้องเสรีภาพและความถูกต้อง แต่ว่าจะยังไงก็ตาม การท้าทายต้องมาพร้อมกับความเคารพและศีลธรรม เพราะว่าถ้าคุณใช้เพียงอารมณ์โดยไม่มีเหตุผล ต่อต้านทุกอย่างแบบไม่ใช่ตรรกะที่ถูกต้อง คุณก็ไม่ต่างจากคนที่ใช้อำนาจในทางที่ผิดนั่นเอง และสิ่งที่จะช่วยคุณได้มากที่สุดในเรื่องนี้ก็คือ สามัญสำนึก สามัญสำนึกเป็นเหมือนเข็มทิศที่ช่วยให้คุณแยกแยะความถูกผิดแม้ไม่มีแผนที่ที่ชัดเจน และถ้าคุณไม่มีมันชีวิตก็จะเหมือนเดินในหมอกหนาๆ คุณคิดว่าตัวเองอาจจะมาถูกทาง คุณก็จะบุกตะลุยไปข้างหน้าอย่างมั่นใจสุดขีด แต่ว่าจริงๆแล้วคุณกำลังเดินลงเหวโดยที่คุณไม่รู้ตัว ข้อ 10 พยายามทำสิ่งที่ตรงข้ามกับที่คนส่วนใหญ่กำลังทำเพราะว่าคนส่วนใหญ่ทำตามฝูงเพราะว่าความกลัวถ้าคุณมองไปรอบๆคุณก็จะเห็นว่ามนุษย์มักจะเดินไปในทิศทางเดียวกันเหมือนกับฝูงสัตว์ป่าไม่ใช่เพราะว่าทุกคนคิดว่ามันถูกต้องแต่เพราะทุกคนไม่อยากโดดเดี่ยวหรือเสี่ยงให้ถูกมองว่าแปลกการทำตามฝูงให้ความรู้สึกปลอดภัยแต่ความปลอดภัยแบบนี้มักจะแลกมาด้วยการสูญเสียตัวตนและโอกาสที่แท้จริงนะครับ การเป็นคนที่เดินสวนทางหรือว่ามองหาทางใหม่ ไม่ได้หมายถึงการทำตัวให้แตกต่างเพื่อที่จะขัดแย้งแต่ว่ามันคือการมองหามุมมองใหม่ๆแล้วก็กล้าลองเส้นทางที่ไม่ค่อยมีใครเลือกเพราะว่าบางครั้งเส้นทางที่ไม่มีคนเดินก็คือเส้นทางที่พาคุณไปสู่ เพราะว่าบางครั้งเส้นทางที่ไม่มีคนเดินมันก็คือเส้นทางที่พาคุณไปสู่จุดหมายที่คนอื่นไม่มีวันจะไปถึงนั่นเองครับ ประวัติศาสตร์ของนวัตกรรมความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆมักจะเริ่มจากคนที่กล้าทำอะไรในสิ่งที่แตกต่างออกไปเสมอถ้าคุณมัวแต่เดินตามฝูงเพราะว่าความกลัวคุณก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดียวกับฝูงและบ่อยครั้งฝูงนั้นทั้งฝูงก็กำลังวิ่งเข้าไปหาหน้าผาโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ ข้อ 11 เราทุกคนต่างเคยได้ยินคำว่าอย่าแคร์ว่าคนอื่นจะคิดยังไงแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งการแคร์กับคนที่ใช่ก็เป็นเรื่องดีและต้องระวังให้มาก การไม่แคร์ความคิดของคนอื่นนั้นถือเป็นทักษะที่สำคัญและก็ต้องใช้ความกล้าหาญเป็นอย่างมากเพราะว่าถ้าคุณใช้ชีวิตเพื่อที่จะเอาใจทุกคนคุณก็จะไม่มีวันได้ใช้ชีวิตของตัวเองแต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องปิดใจไม่รับฟังใครเลยเพราะว่าบางครั้งคนที่ใช่ก็สามารถให้คำแนะนำหรือว่ามุมมองที่ช่วยให้คุณเติบโตได้เร็วขึ้น สิ่งสำคัญก็คือการแยกให้ออกว่าใครคือคนที่คุณควรฟังและใครคือคนที่คุณควรปล่อยผ่านใครคือคนที่ใช่ใครคือคนที่มีเจตนาดีมีประสบการณ์จริงและพูดจากความห่วงใยไม่ใช่จากความอิจฉาหรือว่าความต้องการที่จะควบคุมคุณ จงเดินอย่างระมัดระวังเพราะว่าถ้าคุณฟังผิดคนคุณก็อาจจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตตามเสียงที่ไม่เคยต้องการให้คุณไปถึงเป้าหมายที่ดีตั้งแต่ตอนแรกนะครับถ้าคุณได้แรงบันดาลใจจากเนื้อหาใน EP นี้หรือว่ามีประสบการณ์อยากจะแบ่งปันก็อย่าลืมคอมเมนต์เล่าให้ฟังข้างล่างได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าช่องนี้มีเปิดรับสมาชิกช่องด้วยนะครับค่าสมัครเพียงเดือนละ100บาทคุณจะได้อ่านบทความที่ใช้ทำสคริปต์ของทุกคลิปในช่องนี้ครบหมดโดยไม่มีตกหล่นมากกว่า680บทความทรงคุณค่านะครับ เป็นเนื้อหาที่ผ่านการคัดเลือกและเรียบเรียงอย่างพิถีพิถันโดยผมสุระนวลประดิษฐ์แอดมินของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้นะครับเพื่อให้คุณผู้อ่านได้อ่านในรูปแบบของไฟล์ PDF หรือว่าไฟล์แบบ e-book ทำให้คุณเข้าใจเนื้อหาได้ลึกซึ้งมากขึ้นแล้วก็ให้คุณพัฒนาตัวเองเป็นตัวของคุณเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดได้เร็วขึ้นนะครับใครที่ชอบพัฒนาตัวเองด้วยการอ่านก็อย่าพลาดการสมัครเป็นสมาชิกช่องนี้นะครับคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับเหมือนกับมี e-book ดีๆหลายร้อยตอนเอาไว้อ่านนะครับและพิเศษสุดคุณจะได้ดูคลิปพิเศษที่มีเฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่ดูได้อีกด้วยนะครับคลิกที่เมนูสมาชิกแล้วก็สมัครได้เลยตอนนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดใน EP หน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ